สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ รายการเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทาง NBT เอช ดี ภาคอีสานนะครับ ผมธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ มาพูดมาคุยให้ท่านได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับ ทาง NBT เอช ดี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สองทุ่มครึ่ง ติดตามรับชมกันนะครับ รายการของเรานะครับก็มุ่งที่จะให้ท่านได้รับรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ชาติไทยเรา ความเป็นไปเป็นมาต่างๆนะครับ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งเลยนะครับ ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นชาติของเรา ชาติประกอบด้วยแผ่นดินผู้คนอธิปไตยและก็รัฐบาลนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ผมไปมาแล้วครับ ประทับใจมากสำหรับการไปในครั้งนี้นะครับ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งสมัยอยุธยานั้นเป็นเมืองลูกหลวง หรือว่าเป็นเมืองหลวงสำรอง ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเสด็จมาประทับปีหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า แปดถึงเก้า เดือนนะครับ เนื่องจากว่าอยุธยาเป็นเมืองที่พลุกพล่าน คือในยุคของสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าเป็นยุคทองของการค้าขาย คือที่ตั้งของอยุธยาของเรานะครับ มีเรือต่างชาติเข้ามาค้าขายเยอะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต่างชาติมีจุดประสงค์หลากหลาย ส่วนหนึ่งก็โดยเฉพาะยิ่งฝรั่งเศส อยากจะให้สมเด็จพระนารายณ์เข้ารีดนะครับ เพื่อนับถือศาสนาคริสต์ แต่พระองค์ก็ทรงผลัดผ่อนใช้กุศโลบายหลากหลายนะครับ ทั้งมีการแต่งทูตนะครับ เข้าไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ และพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ก็ส่งทูตเข้ามาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์ด้วยนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากจะมีทูตมาแล้วนะครับ ก็นำพวกทหารพวกอะไรต่างๆมาด้วย ฉะนั้นก็อาจจะไม่เป็นการปลอดภัยสำหรับพระองค์ด้วยนะครับ และก็ ลพบุรีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความเหมาะสมไม่ห่างไกลมากจนเกินไปนักจากอยุธยาฉะนั้นพระองค์ก็เลยมาตั้งนี่แหละนะครับเมืองหลวงสำรองหรือว่าเป็นเมืองลูกหลวงขึ้นนะครับที่ จังหวัดลพบุรีนะครับเป็น ราชนิเวศของพระองค์นะครับ ตอนนี้ผมได้มีโอกาสไป ทัศนศึกษาด้วยไปเที่ยวชมด้วยไปศึกษาหาความรู้ด้วยเพราะว่าศึกษาทางด้านนี้ชอบทางด้านนี้ด้วยนะครับ พระนารายณ์ราชนิเวศนะครับ ก็ตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเลยนะครับกลางเมืองครับ ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับตั้งอยู่กลางเมืองเลยนะ สำหรับ ท่านที่อยากจะไปชมที่ลพบุรีครับซึ่งก็ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า ครับ เนื้อที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ครับ ตั้งขึ้นครั้งแรกมีจุดประสงค์เพื่อเป็นที่ประทับ ในการล่าสัตว์ ในการออกราชการและก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง พวกที่อยากจะมาเชื่อมสัมพันธไมตรีก็ให้มาที่นี่ล่ะประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้การเดินทางอย่างที่ว่านะครับสะดวกครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จากกรุงเทพ นะครับผ่านพระพุทธบาทเข้าสู่ลพบุรีระยะทางก็ไม่ไกลครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากิโลเมตร รถประจำทางก็มีทั้งรถปรับอากาศนะครับสายลพบุรีที่ จตุจักรหรือว่า มีรถไฟจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะครับหรือว่ารถตู้นะครับจอดที่หมอชิดหรือว่าห้างฟิวเจอร์พาร์คเหล่านี้แหละนะครับท่านสามารถที่จะมาจังหวัดลพบุรี นะครับนอกเหนือจากพระนารายณ์ราชนิเวศแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระปรางสามยอด ลิงไม่มีละปัจจุบันนี้นะครับหาน้อยมากเลยที่ผมไปล่าสุดนะเมื่อ เดือน สิงหาคมที่ผ่านมาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งก็ ถือได้ว่าน่าชมนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะไปชมวังพระนารายณ์ชาวชาวลพบุรีจะเรียกว่าวังพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์ราชนิเวศนี่นะครับอยู่กลางเมือง ก็เปิดนะครับเขาเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะครับเขาปิดวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่าเข้าชมครับ ค่าเข้าชมมีนะครับ ชาวไทยสามสิบบาท ต่างชาติหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผู้สูงอายุเข้าฟรีครับคนไทยเราโอเคนะฉะนั้นท่านที่จะไปชมนะครับก็ถือได้ว่าเป็น สิ่งที่ นักประวัติศาสตร์ผู้สนใจประวัติศาสตร์ไปชื่นชมมีมุมถ่ายรูปที่เยอะแยะมากมายนะครับที่สวยงาม มีพิพิธภัณฑ์มีอะไรต่างนะครับมากมายแล้วก็กำแพงเมืองก็สวยงามนะครับมี ที่ น่าสนใจทั้งวังปืนนะครับเป็นตึกเก่าๆนะครับที่ลพบุรีกลางเมืองเลยนะครับ มีตึกเก่าๆมี โบราณสถานนะครับมีทางด้าน พวกชาวต่างชาติ นะครับที่เข้ามาอยู่อาศัยก็มีเยอะนะครับในแถบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับก็ บุคคลสำคัญหลากหลายนะครับที่อยู่ที่ลพบุรีในสมัยนั้นนะครับก็ ถือได้ว่าเป็นส่วนที่น่าสนใจเอาละนะครับตอนนี้ สำหรับ พระนารายณ์ ราชนิเวศนี่นะครับ ก็อย่างที่ท่านทราบแล้ว สมเด็จพระนารายณ์ก็ใช้ล่าสัตว์ออกว่าราชการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง นะครับตอนปลายรัชกาล พระองค์ก็ประทับอยู่ที่นี่ สวรรคตก็อยู่ที่นี่แหละครับ จังหวัดลพบุรีนี่ด้วยนะครับพระที่นั่งสุทธาสวรรค์เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะครับ เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ พระนารายณ์ราชนิเวศถูกทิ้งร้างครับ ไม่มีการพัฒนาดูแลรักษาเลย จนกระทั่งในสมัยของ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่สี่ครับ พระองค์ก็ได้โปรดให้บูรณะพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์ แล้วก็สร้างพระที่นั่งขึ้นใหม่เมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็พระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชนิเวศนะครับ ต่อมาครับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แล้วก็สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ก็ได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้น ที่พระที่นั่งจันทรพิสารในพระนารายณ์ราชนิเวศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เรียกว่าลพบุรีพิพิธภัณฑ์สถานอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเลยนะท่านผู้ฟังครับ และที่สำคัญในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ ผมได้ถามนะครับเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรซึ่งไปดูแลสวยงามมากนะครับว่าเอ๊ะทำไมมีเตียงนอน ของรัชกาลที่สี่มาอยู่ด้วย แล้วก็มีพระราชประวัติของรัชกาลที่สี่อยู่ด้วย ก็เลยว่าทราบอ๋อที่มีเช่นนั้นเพราะว่ารัชกาลที่สี่นะครับทรง บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่หลังจากที่พระนารายณ์ราชนิเวศนี่ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานานครับฉะนั้นท่านก็สามารถขึ้นไปชมได้เลยนะครับซึ่งก็ ในลพบุรีพิพิธภัณฑ์สถานนี้นะครับก็ได้ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับปัจจุบันก็ได้มีการจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุตามอาคารและพระที่นั่งต่างๆภายในพิพิธภัณฑ์มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายการนะครับบนพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ไร่นะครับซึ่งก็เป็นพระราชวังที่ ยังคงความเสน่ห์อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะถูกทิ้งร้างไว้แล้วก็ตามนะครับ ตอนนี้พื้นที่ภายในสิ่งก่อสร้างภายในพระราชนิเวศเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับพระนารายณ์ราชนิเวศเนี่ยครับหลังจากพัฒนาปรับปรุงจนถึงปัจจุบันนี้แล้วนะครับ สิ่งก่อสร้างภายในนะครับแบ่งออกเป็นสามเขต นะครับ แบ่งออกเป็นสามเขตคือ เขตพระราชฐานชั้นนอก เขตพระราชฐานชั้นกลางและเขตพระราชฐานชั้นในครับ สำหรับเขตพระราชฐาน ชั้นนอกนี่นะครับ ก็มีอาคารที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ เช่นอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก ซึ่งจากบันทึกของชาวฝรั่งเศสก็กล่าวว่า อ่างเก็บน้ำซับเหล็กนี่เป็นระบบการจ่ายทดน้ำเป็นผลงานของชาวฝรั่งเศสและอิตาลี โดยน้ำที่เก็บในถังเป็นน้ำที่ไหลมาจากอ่างซับเหล็กครับผ่านทางท่อดินเผาที่เชื่อมมาจากอ่างซับเหล็กเพื่อนำมาใช้ภายในพระราชวังครับ นอกเหนือจากอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนี่คือเขตพระราชฐานชั้นนอกนะครับก็มีหมู่ตึกพระคลังสุภรัตน์ หรือว่าหมู่ตึกสิบสอง ท้องพระคลัง นะครับอันนี้เป็นหมู่ตึกที่สำหรับ เลี้ยงต้อนรับแขกเมือง เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนผนังประตูหน้าต่างเจาะเป็นช่องโค้งแหลมจำนวนสิบสองห้อง นะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นก็สันนิษฐานว่าใช้เป็นที่เก็บทรัพย์สมบัติหรือเก็บของก็ได้ครับ ต่อมาครับตึกพระเจ้าเหา เคยได้ยินพระเจ้าเหาไหมครับ สมัยพระเจ้าเหาเนี่ยครับ ก็ตึกพระเจ้าเหา ก็สันนิษฐานนะครับว่าคงเป็นหอพระ ประจำพระราชวังครับ แล้วก็มีชื่อพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายในตึก ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ ก็สันนิษฐานนะครับอาจมีชื่อว่าพระเจ้าเหา ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของชื่อตึกพระเจ้าเหาเนี่ยครับ ต่อมาครับตึกเลี้ยงต้อนรับแขกเมือง ซึ่งก็ตั้งอยู่กลางอุทยานทางตอนใต้ของหมู่ตึกพระคลัง ผังอาคารก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะเป็นตึกชั้นเดียวก่ออิฐถือปูนผนังเจาะเป็นช่องประตูแล้วก็หน้าต่างลายโค้งแหลมล้อมรอบด้วยสระน้ำขนาดใหญ่สามสระ นะครับซึ่งก็ พระนารายณ์ได้พระราชทานเลี้ยงแก่คณะทูตจากประเทศฝรั่งเศสณสถานที่นี้นะครับตึกเลี้ยงต้อนรับแขกเมืองเนี่ยครับเมื่อปี สองพันสองร้อยยี่สิบแปด แล้วก็พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ครับ นอกจากนั้นก็มีโรงช้างหลวงครับ โรงช้างหลวงก็มีทั้งหมดสิบโรงด้วยกัน และช้างที่ยืนโรงอยู่ก็เป็นช้างทรงของพระนารายณ์มหาราชหรือว่าของเจ้านายครับ นี่คือ เขตพระราชฐานชั้นนอกครับ พอถึงชั้นกลางครับ ในเขตพระราชฐานชั้นกลางนี่ก็มีพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ ธัญมหาปราสาท นะครับ ซึ่งก็ เป็นพระที่นั่งสร้างในสมัยของพระนารายณ์สององค์แล้วก็สร้างในสมัยของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่หนึ่งองค์นะครับ อันดับแรก พระที่นั่งจันทรพิสารครับ สำหรับพระที่นั่งจันทรพิสารในตามบันทึกของชาวฝรั่งเศสก็กล่าวนะครับว่าเป็นหอประชุมองคมนตรี นะก็แสดงว่าในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับ มีคณะองคมนตรี องคมนตรีก็คือที่ปรึกษาของในหลวงนี่แหละนะครับ แล้วครับ ผมขึ้นไปดูแล้วก็โอเคนะครับดีเหมาะสมนะครับมีสถานที่น่าสนใจเยอะ สำหรับ สถาปัตยกรรมนะครับก็เป็นแบบไทยแท้ นะครับใช้เป็น ท้องพระโรงมีมุกเด็ดให้ข้าราชการเฝ้าด้วยนะครับ ต่อมาครับพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท สำหรับพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนี้ก็สร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อปี สองพันสองร้อยเก้า นะครับซึ่งก็เป็นพระที่นั่งท้องพระโรงสำหรับเสด็จออกรับคณะราชทูตในสมัยของพระองค์ ก็ เป็นการส่วนพระองค์นะครับ ตอนรับทูตเป็นการส่วนพระองค์ ศิลปกรรมแบบไทยผสมผสานกับเปอร์เซียประตูหน้าต่างท้องพระโรงทำเป็นรูปโค้งแหลมแบบเปอร์เซีย ส่วนตัวมณฑปด้านหลังทำประตูหน้าและหน้าต่างเป็นชั้นเรือนแก้วฐานสิงห์แบบไทย ตรงกลางท้องพระโรงก็มีสีหบัญชร สีหบัญชรนี่ก็คือเป็นที่เสด็จออกเพื่อปฏิสันถานกับผู้เข้าเฝ้าในท้องพระโรงตอนหน้านะครับ ผนัง ภายในท้องพระโรงก็ประดับด้วยกระจกเงาครับ ก็โปรดให้คนนะครับไปซื้อจากฝรั่งเศส นะครับซึ่งก็ถือได้ว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับในสมัยนั้น นะครับนอกจากนั้นก็ มีช่องเล็กๆรูปโค้งแหลมคล้ายบัวสำหรับตั้งตะเกียงในเวลากลางคืนเช่นเดียวกับซุ้มประตูและกำแพงพระราชฐานชั้นกลางและชั้นในซึ่งก็มี สำหรับวางตะเกียงประมาณ สองพัน ช่องครับ ต่อมาก็คือพระที่นั่งหมู่พระที่นั่งพิมาน มงกุฎครับ หมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎนี่ก็ประกอบด้วยอาคารทั้งหมดสี่หลังครับ โดยด้านหน้าสูงสองชั้นด้านหลังสูงสามชั้นส่วนกลางตรงหน้าก็เป็นบันไดขนาดใหญ่ ขนาบด้วยมุกยื่นออกมาทางด้านซ้ายและด้านขวาหลังคาก็เป็นโครงไม้ ทรงปั้นหยา แล้วก็มี ยกจั่วสูงชายคาสั้นกุดมุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วยทับแนวด้วยปูนปั้นแบบจีนฝาผนังก็เจาะช่องหน้าต่างระหว่างเสาแล้วก็มีทุกชั้นครับ พระที่นั่งพิมานมงกุฎนี้นะครับก็ตั้งอยู่ด้านหลังสุดเป็นพระที่นั่งสามชั้น ก็มีผันเป็นผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับเข้าออกได้นะครับมีผ่านบันไดใหญ่นะครับที่สำคัญนะครับ ชั้นบนสุดเป็นห้องพระบรรทม นะครับของในหลวงรัชกาลที่สี่อย่างที่ว่านะครับท่านมา บูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับแล้วก็มีห้องเสวย หน้าบันเป็นรูปพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่สี่รูปพระมหาพิชัยมงกุฎวางบนพานครับ นั่นคือพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะครับ อีกองค์หนึ่งพระที่นั่งวิสุทธิวินิจฉัยครับ พระที่นั่งวิสุทธิวินิจฉัยก็เป็นท้องพระโรงอยู่ด้านหน้าบันประดับด้วยลายปูนปั้นรูปพระแท่นราชบัลลังก์ภายใต้นพประดลมหาเศวตฉัตร ต่อมา พระที่นั่งชัยศาสตรากรครับ พระที่นั่งชัยศาสตรากรก็เป็นห้องเก็บอาวุธ ก็ตั้งขนาดกับขนาบกับพระที่นั่งวิสุทธิวินิจฉัยทางทิศใต้ และอีกห้องหนึ่งก็พระที่นั่งอักษรศาสตราคมเป็นห้องทรงพระอักษรตั้งขนาบกับพระที่นั่งวิสุทธิวินิจฉัยทางทิศเหนือครับ นี่ก็เป็นหมู่พระที่นั่งนะครับที่อยู่ ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับซึ่งก็ อยู่ใน ชั้นนะครับที่ถือได้ว่าน่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่อยากจะไปชมนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ครับ ก็ทรงร่วมกันจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้น ที่พระที่นั่งจันทรพิสารนะครับก็เรียกในตอนนั้นว่าลพบุรีพิพิธภัณฑ์สถาน ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับปัจจุบันก็ขยายห้องจัดแสดงนะครับมาจนถึงพระที่นั่งพิมานมงกุฎ มีสิ่งที่น่าสนใจหลากหลายครับในที่นี่ชั้นหนึ่ง ก็จัดแสดงโบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งอายุก็ราวประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปี เช่นภาชนะดินเผารูปวัว โครงกระดูกโครงกระดูกมนุษย์ ขวานหินขวานสำริด จารึกโบราณเครื่องประดับทำจากหินแล้วก็เปลือกหอย พระพิมพ์ที่พบตามกรุในลพบุรี ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นโบราณวัตถุสมัยทวารวดีครับ ชั้นที่สองครับ จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆที่พบในลพบุรีนะครับ เช่นทับหลังแกะสลักรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ หรือว่าพระพุทธรูปสมัยลพบุรีแบบต่างๆ เครื่องถ้วยกระเบื้อง ทั้งของจีนและไทยเป็นต้น ชั้นที่สามนะครับก็เป็นห้องบรรทม ห้องนอนของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็ในห้องนี้จะมีทั้งเตียงนอนนะของของพระองค์มีทั้ง จัดแสดงฉลองพระองค์ เครื่องแก้วและภาชนะที่มีตราประจำพระองค์นะครับ ที่สำคัญมีทิมดาบครับ ทิมดาบคืออะไร ทิมดาบก็ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างประตูทางเข้าเขตพระราชฐานชั้นกลางครับ มีจำนวนทั้งสิ้นสองหลังทางทิศเหนือ หนึ่งหลังทางทิศใต้ หนึ่งหลังก็เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหนึ่งชั้น มีช่องวงโค้งหันหน้ามาที่ทางด้านทางเดินด้านหลังติดกำแพง พระราชวังหลังคาก็มุงกระเบื้องดินเผา ก็เป็นที่ตั้งของทหารรักษาการ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับนะครับนี่คือเขตพระราชวังหรือเขตพระราชฐานชั้นกลางนะครับ ต่อไปเป็นเขตพระราชฐานชั้นในครับ เขตพระราชฐานชั้นในเนี่ยก็เป็นพระที่นั่งที่สร้างขึ้นในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็มีอาคารที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่สี่คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็มีพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ครับ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์นี่ก็เป็นพระที่นั่งในเขตพระราชฐานชั้นในเป็นพระที่นั่งสองชั้นก่ออิฐถือปูนมุงหลังคากระเบื้องเคลือบแบบจีน เป็นพระที่นั่งที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งองค์นี้ครับคือพระที่นั่งสุทธาสวรรค์นี่แหละนะครับสวรรคตเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด โดยพิพิธภัณฑ์นี่ครับไม่อนุญาตให้ขึ้นไปบนฐานของพระที่นั่งองค์นี้นะครับ ต่อไปครับหมู่ตึกพระประเทียบ หมู่ตึกพระประเทียบนี่ก็ตั้งอยู่หลังพระที่นั่งพิมานมงกุฎครับเป็นตึกชั้นเดียวสองหลัง ก่อด้วยอิฐถือปูนสองชั้นมีแปดหลังสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักของข้าราชการฝ่ายในก็สร้างขึ้นในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ นั่นก็ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับใน พระราชวังที่เรียกว่าพระนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับซึ่งก็เนื้อที่สี่สิบเอ็ดไร่ครับ ซึ่งก็กว้างขวาง เออ ประตูทางเข้านะครับก่อนเข้าในชั้นสองนี่ครับ ผมไปเห็นต้นจันทร์ครับ ต้นจันทร์นี่ต้นใหญ่เลยนะครับออกแม่แผ่สาขาเยอะเลย และเขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่าสามร้อยปีแล้วต้นจันทร์ต้นนี้ นะครับ อ หอมครับ ลูกจันทร์นี่หอมหอมมากเลยทีเดียวนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันนี้อาจจะหอมน้อยลงไปบ้างแต่ในบริเวณต่างๆที่นี่ยังมีการปลูกต้นจันทร์อยู่นะครับสี่สิบเอ็ดไร่นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าร่มรื่นนะครับ และก็เหมาะสมในการที่ จะถ่ายรูปนะครับสำหรับท่านที่ชอบถ่ายรูปนะครับมีสัดส่วนการแสดงทั้งโบราณวัตถุตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุครัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ ต้นหมากรากไม้แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงานะครับแม้กระทั่งที่พระองค์เสด็จออกมารับพระราชสารจากพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะครับที่ ที่คณะทูตของฝรั่งเศสนะครับมายื่นพระราชสารนะครับมีอยู่นะครับในปัจจุบันนี้ยังคงมีอยู่ ซึ่งก็เป็นห้องนะครับแล้วก็เราสามารถเข้าไปเห็นแล้วก็ไปถ่ายรูป ได้ด้วยประมาณนี้นะครับ อิ่มเอมใจนะครับสำหรับนักประวัติศาสตร์ทั้งหลาย ที่ภาคภูมิใจด้วย ที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับได้ทรงปกครองไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ด้วยความสงบสุขร่มเย็น นะครับสร้างสิ่งที่เป็นหลักเป็นฐานให้เราได้เห็น และก็ ปัจจุบันนี้มีความภาคภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวชม สิ่งที่พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์แต่ละรัชกาลได้สร้างไว้ และก็มีหลักฐานในประวัติศาสตร์ว่าชาติไทยเรานี้มีความเป็นมาอย่างยาวนานแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดลพบุรีก็ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่สำคัญ แม้กระทั่ง ขอมก็อยู่ที่นี่นะครับลพบุรีละโวลัวประมาณนี้นะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยววันต่อไปผมก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาเล่ามาชมให้ท่านได้ฟังกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับท่านที่ต้องการจะไปเดินทางสะดวกครับระยะทางห่างจากกรุงเทพก็หนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลเมตร จี พี เอส ตั้งได้ชัดเจนถนนทางสะดวกปลอดภัยกว้างขวาง เปิดให้ชมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเปิดให้ชม วังพระนารายณ์คือหมายถึงไปพระราชฐาน นะครับ ก็เสียค่าผ่านประตูนะครับ เวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เขาเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะ วันพุธถึงวันอาทิตย์ นะครับค่าเข้าชม ชาวไทยสามสิบบาท ชาวต่างชาติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ชาวไทยที่เกษียณอายุราชการหกสิบปีขึ้นไปแล้ว เข้าฟรีครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะได้ภาคภูมิใจนะครับในความเป็นไทยของเราเวลาสำหรับรายการวันนี้คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ ผมธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์วันนี้ก็มาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับพระนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรีเป็น ข้อมูลให้ท่านได้ภาคภูมิใจไปด้วยพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ